ในราคา 50,000 กว่าบาท สเปคนี้ ถูกใจไหมครับ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวจาก iHAVECPU ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ Line Shopee Lazada Instagram และ TikTok ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสเปคเครื่องที่ระดับแบบ mid to high แล้วกันบน ๆ เลยก็ว่าได้ตัวหลักของเครื่องนี้คือตัวการ์ดจอเป็นตัว RTX 3070 Ti Full HD เนี่ยผ่านแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะไปคุยกันแถว 2K อะไรประมาณนี้ ซึ่งเครื่องนี้จริงแล้วมันเป็นเครื่องโปรโมชั่นจาก iHAVECPU นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างนั้นจะเป็นแบบครบกล่องทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็มทั้งหมดแต่เครื่องนี้ไม่มีจอนะครับเฉพาะอันเนี้ยทั้งหมดนี่แหละ 56,900 บาทกับสเปคนี้ครับ CPU ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้คือ CPU ที่ขายดีอันดับหนึ่งของ iHAVECPU ในปี 2021 นี้เลยคือ i5 10400F 4.3 GHz Turbo ตัวนี้ปรับปรุงมาจาก i5 904F ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ เพราะว่าเขาให้ thread มา 6 core 12 thread ดังนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะชนกับ AMD Ryzen 5 3600 ได้สบายๆ ประสิทธิภาพต่อราคานั้นค่อนข้างที่จะโอเคเลย ตัวนี้ขายดีที่สุดแสดงว่ามันเป็นตัวที่โอเคที่สุดนะครับเมนบอร์ดฮะเมนบอร์ดผมเลือกเป็นตัว MSI B460 MA Pro เพราะว่า i5 10400F เนี่ยมันเป็นรหัสที่ไม่มีตัว K ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้เมนบอร์ดตัวไหนก็ได้ใช้ H410 ก็ได้จะใช้ B460 ก็ได้ หรือว่าจะกระโดดไป Z590 ก็อันนี้สุดแท้แต่มีสล็อตแรม2สล็อตรองรับ M.2 NVMe Gen 3 นะครับแล้วก็รองรับการ์ดจออะไรอย่างนี้ปกติก็คือเพียงพอต่อการใช้งานพอเชื่อมต่อให้มาครบแรมพอพูดถึงแรมปุ๊บขั้นต่ำสมัยนี้ถ้าเราอยากจะเล่นเกมเกมหนึ่งแรมคงต้องเป็น 16 กิกนะครับ นี่คือแรมนะครับจาก Sadak Twist เป็นแบบแพ็คคู่ Dual Channel 8 กิกจำนวน 2 แถว แล้วก็ใส่ 2 ตัวเป็นแบบ Dual Channel คราวนี้แน่นอนครับเอของเราการที่จะทำให้แบบ frame rate มันเยอะนู่นนี่นั่นการ์ดจอคงหนีไม่พ้นเจ้าตัวนี้ฮะ Galax Geforce RTX 3070 Ti ตัว SG 3 พัดลมระบายความร้อนครับ พัดลมแต่ละตัวใหญ่ขนาด 92 มิลลิเมตรเท่านั้นไม่พอครับ มี RGB Effect สามารถที่จะ sync ไฟกับเมนบอร์ดได้ แล้วก็แถมพัดลมตัวที่ 4 มาคือ One Clip Booster เราได้เห็นกันมันอยู่ใน 3070 3080 ตัวแรกนะครับ 3070 Ti เขาก็ให้มาเหมือนกันที่จะอยู่หลังการ์ดท้ายสุดการ์ดเป็นคอยช่วยพัดลมตัวที่ 3 ของการ์ดในการระบายความร้อนนั่นเอง นี่คือชิปเซ็ตตัวใหม่แล้วก็ปรับปรุงความแรงจาก 3070 ตัวปกติมาพอสมควร โดยการทั้งเพิ่ม CUDA Core เพิ่ม Clock Speed อัปเกรด RAM จาก8 GB GDDR6 ธรรมดา อัปเกรดเพิ่มเป็น GDDR6 X นั่นเอง นั่นทำให้bandwidth ในการส่งถ่ายข้อมูลของแรมภายในการ์ดจอนั้นสูงขึ้นจะแรงกว่า 3070 ประมาณสัก 15-20%ประมาณนี้แล้วแต่เกมความแรงไปจี้ 3080 เลยก็ว่าได้ ดังนั้น 3070 เล่น 2K ปรับสุดได้ไหมได้นะครับ Power Supply ครับจะเป็น 750 วัตต์จาก Cooler Master 80 plus ประกัน 3 ปี อันนี้ก็คือจ่ายไฟได้อย่างเพียงพอ แล้วก็เป็นยี่ห้อที่คุ้มค่าแล้วกันครับสำหรับตัว Cooler Master Storage ผมให้มาพื้นฐานครับจาก WD Black นั่นเอง เป็นซีรีส์ที่แรงที่สุดมันจะมี WD Green WD Blue แต่นี่คือ WD Black ในรุ่น SN 750 ครับ SN 750 นี่คือแรงสุดใน Gen 3 แล้วนะครับ เพราะว่าถ้า Gen 4 จะเป็น SN 850 Read Speed อยู่ที่ 7,000 เมกแน่นอนครับ มันแรงกว่าในทางทฤษฎีถึง 2 เท่า แต่ในทางปฏิบัตินั้นหลักวินาทีนะ 500 กิกครับ ความจุที่ให้มาแล้วก็ Read Speed up to สูงสุด 3,430 นั่นเอง ตัวพัดลมระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ยผมให้มาก็คือเป็น stock cooler ปกติเพื่อพยายามที่จะคุมงบไม่ให้มันแพงเกินไป แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะใส่ชุดน้ำอยากจะใส่พัดลมตัวใหญ่ๆ ก็สุดแท้แต่หรือว่าจะเอาพอใช้งานแบบเน้น performance ของเครื่องมันก็จะได้ประมาณนี้นั่นเอง น่าจะครบทั้งหมดแล้วสำหรับสเปคพวกนี้ ถ้าถามความเห็นผมเครื่องนี้ก็คือเล่นเกม 2K ได้แบบสบายๆ CPU ไม่จำเป็นต้อง core และ thread เยอะ GHz สูงเป็นพอ ดังนั้นเนี่ย6 core 12 thread เนี่ยถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็คือเล่นเกมได้แบบสบายๆ ถ้าเทียบกับ i7 เฟรมต่างกันไม่เกิน 10 เฟรม ถ้าในการ์ดจอเดียวกัน แรมผมให้มาแบบเพียงพอคือ 16 กิกสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเป็น RGB ก็ได้ หรือว่าจะอัปเกรด bus RAM ได้ หรือว่าจะอัปเกรดความจุไป 32 กิกก็ว่าไป เมนบอร์ดเป็น B40M ก็สามารถอัปเกรดเป็น Z590 ที่ใหญ่กว่านี้ได้ หรือว่าจะอัปเกรดเป็น B460 ที่สวยกว่านี้ก็ได้ สุดแท้แต่ความต้องการของลูกค้าทุกอย่างเซตมาให้ แล้วทุกอย่างสามารถรองรับการอัปเกรด หรือว่าลดงบได้นั่นเองในราคา 56,900 บาทจาก iHAVECPU ครับ เดี๋ยวเราลองจะไปเช็คกันว่า performance มันตรงไหมหรือว่า benchmark มันเป็นยังไง แล้วก็การเล่นเกมนะครับ ไปเปิด CPU-Z กัน เปิดออกมาแล้วตรงนี้ก็จะเห็นครบทั้งหมด Intel Core i5 10400F Comet Lake LGA 1200 ก็ว่าไป 6 Core 12 Thread 12 Meg Cache ตัวนี้ก็คือไม่แทบไม่ต่างจาก 11 400F เลยฮะ เมนบอร์ดเป็น MSI MicroStar International ครับ B40MA Pro Memory ก็จะเป็น DDR4 16 GB รันแบบ Dual Channel การ์ดจอก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX ตัวนี้ก็คือ 3070 Ti RAM 256 บิต GDDR6X และก็ขนาดความจุ8 GB นั่นเอง ลอง benchmark ดูครับ multi-thread อาจจะไม่ได้สูงมากนะ ประมาณ 3,600 กว่าคะแนนก็คือว่ามีแค่ 6 core 12 thread ใช้งานทั่วไปก็เหลือๆอยู่แล้วเล่นเกมก็ได้นะครับ Single thread ก็ประมาณสัก 400 กว่าคะแนน i5 10400F ก็ประมาณ i7 8700 แต่ถ้าจะเทียบกันให้มันสมน้ำสมเนื้อจริงๆ i7 8700K ต้องเทียบกับ i5 1600K นั่นเอง ถือว่าสูสีกันเลยก็คือว่า i5 Gen 10 เท่ากับ i7 Gen 8 นั่นเอง ถึงเวลาของเกมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูผลการ test เกมกันครับ
เราก็มาดูความแรงของเครื่องนี้นะครับ ขับเคลื่อนด้วยพลังของ 3070 Ti ผมขอเริ่มที่เกมแรกก่อนแล้วกัน Resident Evil Village ครับ ผมขอปรับภาพ High ที่ 1920 x 1080 แบบ Full HD โอ้ผมว่ามันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เหลือกินเหลือใช้สำหรับ Full HD ฮะ frame rate 120 เฟรมครับ นี่โหมด boost นะ หมายความว่าตัว Object หรือตัวละครเนี่ยจะเคลื่อนไหวได้เร็ว ถ้าแบบศัตรูไม่เยอะอย่างเงี้ย frame rate ก็จะเด้งขึ้นไปฮะ Doom Eternal ฮะ Ultra Nightmare ก็คือปรับความละเอียดแบบสูงสุดนั่นเองที่ Full HD เหมือนเดิมครับ frame rate ประมาณ 100 กว่าเฟรมครับสำหรับ Doom Eternal Valorant ครับ Full HD ปรับ High 170 เฟรม 180 เฟรมสำหรับ 3070 Ti Rainbow Six Siege ครับ ปรับ Ultra Full HD ครับ 220 เฟรมโหงั้นเนี่ยถ้าเราใช้ 2K เนี่ยก็ประมาณสัก 100 เฟรม 150 เฟรมอะไรเงี้ยมีให้เห็นแน่นอนฮะ อันนี้รันแบบ benchmark นะ
เป็นไงกันบ้างกับผล test คงไม่ต้อง test อะไรมากมาย เพราะว่าการ์ดจอระดับ 3070 Ti แล้วผนวกกับ i5 400F เนี่ย มันก็สามารถที่จะเล่นเกมระดับแบบ 2K ได้แบบเหลือ ๆ อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ใครใช้จอ 144 Hz และเล่นความละเอียดที่ 2K น่าจะเห็นผลกันในกับเจ้าเครื่องนี้ด้วยราคา 56,900 บาท ก็เป็นเจ้าของได้ หรือว่าอยากจะเอาเครื่องถูกๆ เครื่องแพงๆ อะไรอย่างนี้หลายๆแสนอย่างนี้ก็ประกอบได้ที่ iHAVECPU ยินดีที่จะบริการทุกท่านเหมือนเดิมนั่นเอง มีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถที่จะ inbox ไปที่แฟนเพจได้ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU ผ่านตรงนี้ จุ๊บขึ้นไป ยังไงฝาก iHAVECPU ด้วยครับ หวังว่าคงจะมีความสุขกับคอมเครื่องใหม่ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ